ณ บ้านเรือนกลางเมืองสุพรรณบุรี ในเมืองสุพรรณแคว้นเก่า นางพิมพิลาไลยตั้งครรภ์มาหลายเดือนแล้ว ด้วยใจห่วงใยถึงสามี ผู้เป็นนักรบกล้า ขุนแผน ผู้เลื่องชื่อลือนามเก่งกล้า นางพิมพิลาไลยได้เฝ้ารอผู้เป็นสามีอยู่ห่างไกล ขุนแผนอยู่ที่สนามรบ ซึ่งนางตั้งครรภ์แก่ใกล้คลอดด้วยใจระทม
โอ้ใจเอ๋ยใจ ใจข้าอ่อนยิ่งนัก ลูกในครรภ์เต้นถี่เหมือนใจจะขาด พ่อของลูกก็ยังไม่กลับมาเลย หรือลูกของแม่จะเกิดมาไร้เงาพ่อ โอ้เจ้าแก้วตาในท้องแม่ ลูกเอ๋ย ลูกจะเกิดในคืนไร้เงาพ่อ แม่ยากไร้ยิ่งนักใจอ่อนล้า
คุณพิมพ์เจ้าขา เจ็บครรภ์อีกแล้วใช่ไหมคะ ข้าน้อยจะรีบไปตามแม่เฒ่าให้ไวที่สุด
ท้องแข็งแล้วได้เวลาคลอด คุณพิมพ์เจ้าคะ ลูกจะออกแล้ว จงอดทนไว้นะ จะได้เห็นหน้าลูกแล้วเจ้าค่ะ เบ่งอีกนิดเจ้าค่ะ เบ่งอีกนิด เด็กออกมาแล้วเจ้าค่ะ
แล้วเจ้าค่ะ เป็นเด็กผู้ชาย หน้าตาดีมากๆ เลย หน้าตาดีเหมือนพ่อขุนแผนเลย
ลูกของแม่ ลูกคือสายใยที่เชื่อมเราทั้งสอง แม่จะตั้งชื่อเจ้าว่าพลายงาม ตามชื่อขุนแผนผู้เป็นพ่อของเจ้า เจ้าคือความหวังของแม่ และพ่อของเจ้าผู้กล้าหาญ
และนี่กำเนิดแห่งพลายงาม พลายงามผู้เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของวีรบุรุษขุนแผน ซึ่งแผ่นดินนี้จะมีวีรบุรุษอีกหนึ่งคนในภายหน้า ก็คือวีรบุรุษหนุ่มแห่งเมืองสุพรรณ ลูกชายของขุนแผนผู้กล้าหาญ ผู้จะกลายเป็นนักรบที่คนไทยรู้จักชั่วกาล นางพิมพิลาไลย หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือนางพิมหรือนางวันทอง นางได้ให้กำเนิดพลายงาม ซึ่งก็คือลูกของนางกับขุนแผน หลังจากที่ขุนแผนได้แต่งงานกับนางพิมพ์แล้วไม่นาน ขุนแผนมีปัญหากับทางการ ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด และถูกจับเข้าคุก ทำให้นางพิมพ์ต้องอยู่เพียงลำพัง และไม่มีผู้อุปถัมภ์ดูแล ขุนช้างเป็นคนมีทรัพย์สินมาก มีอำนาจในเมืองสุพรรณบุรี และมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับทางการ เมื่อเขาเห็นโอกาส ขุนช้างจึงรีบเข้ามาช่วยดูแลนางพิมพ์ โดยใช้อำนาจและอิทธิพลของตนเอง กดดันให้ทางบ้านนางพิมพ์ยกเธอให้กับเขา นางพิมพิลาไลยจึงต้องจำยอมไปอยู่กับขุนช้าง เพราะว่าขุนแผนถูกจับ นางพิมพ์ไร้ที่พึ่ง ขุนช้างจึงใช้อำนาจและฐานะเข้ามาแทรกแซง ทำให้เธอจำใจต้องไปอยู่กับเขา ถึงแม้ว่านางจะรักขุนแผนมากก็ตาม
งามเอ๋ยลูกโตขึ้นทุกวัน หน้าตาดีเหมือนพ่อไม่มีผิดเลย
แม่หมายถึงพ่อขุนแผนใช่ไหมขอรับ
ใช่ลูก เจ้าต้องเข้มแข็งนะ โลกนี้บางทีก็ไม่ยุติธรรม
โอ้โห ไอ้หนูนี่แข็งแรงดีนัก ข้าจะส่งเจ้าไปเลี้ยงควายที่ทุ่ง ให้มันลำบากจะได้รู้จักเหนื่อย
ขอรับคุณพ่อ จะให้ข้าไปก็ได้
เขายังเด็กจะให้ไปลำบากทำไม
ไอเด็กนี่มันหน้าตาดีเกินไป ชาวบ้านก็ชมแล้วรักมัน ข้ารำคาญมันไม่ใช่ลูกข้า
กลางดึกค่ำคืนนั้น ขุนช้างเดินไปคุยกับคนรับใช้หลังบ้าน
เจ้าจงฟังให้ดี พรุ่งนี้เจ้าพายพายงามไปที่ป่า แล้วจัดการฆ่ามันให้ตาย
ฮะ จะให้กระผมฆ่าเด็กหรือขอรับ
หุบปาก ทำตามที่ข้าสั่งเดี๋ยวนี้ ข้าจะได้ไม่ต้องเห็นหน้ามันอีก ข้าเกลียดมัน ข้าอยากให้มันตาย
และในขณะนั้นเอง นางพิมพ์ก็ได้ยินโดยบังเอิญได้ยินทุกอย่างที่ขุนช้างได้วางแผน นางจึงรีบกลับไปหาลูกของนาง
ขุนช้างจะฆ่าลูกของข้าไม่ได้ ข้าต้องรีบพาลูกข้าหนี พายงามพายงาม ตื่นเถิดลูก เราต้องหนีแล้ว รีบตื่นเร็วเร็วเข้าลูก
เกิดอะไรขึ้นขอรับท่านแม่ ข้ายังง่วงอยู่เลย
ก็ขุนช้างน่ะสิ มันคิดจะฆ่าเจ้า แม่จะต้องพาเจ้าหนีไปหาพระ หรือว่าไปอยู่ที่อื่นสักพัก เจ้าจะได้ปลอดภัย
ข้าพร้อมแล้วท่านแม่ พวกเราไปกันเถอะ
ในช่วงค่ำกลางคืนดึกสงัด การหลบหนีของนาง นางพิมพ์ได้จูงมือพายงาม เดินย่องผ่านประตู นางพิมพ์ได้ซ่อนห่อผ้าและเงินไว้เล็กน้อย นางได้พาลูกชายก้าวออกจากเรือนขุนช้าง วิ่งผ่านประตูเรือนไปในความมืด โดยที่นางและลูกไม่หันหลังกลับมาอีกเลย
ท่านขุนช้างครับ ท่านขุนช้าง พวกมันหนีไปแล้ว นางพิมพ์จะพาลูกหนีแล้ว
ไอ้พายนางพิมพ์ พวกเอ็งหนีข้าไม่พ้นหรอก ข้าจะตามจับตัวพวกเอ็งกลับมาให้ได้ เอ็งต้องไปตามจับมันมา ไปจับมันเร็วๆ
คนรับใช้ของขุนช้างได้รีบวิ่งและตามหาพายงามและนางพิมพิลาไลย แต่หาอย่างไรก็หาไม่เจอ
ท่านขุนช้างขอรับ แต่ผมหาพวกมันไม่เจอ ไม่รู้ว่าพวกมันหนีไปไหน
เอ็งมันไม่ได้เรื่อง เลี้ยงเสียข้าวสุก จะไปไหนก็ไป ไปไกลๆหน้าข้าเลย
นางพิมพิลาไลยและพายงามได้เดินหนีหายไปในป่า
แม่จ๋า เราหนีรอดแล้วใช่ไหมขอรับ
รอดสิลูกเราหนีรอดแล้ว แม่จะไม่มีวันให้ใครมาทำร้ายเจ้า แม่จะปกป้องเจ้าด้วยความรักของแม่ ที่แม่มีต่อเจ้า ความรักของแม่ คือเกราะกำบังอันยิ่งใหญ่สำหรับลูก
และแล้ว นางพิมพิลาไลยก็ได้พาลูกชายออกจากบ้านขุนช้าง มุ่งหน้าสู่วัดป่า เพื่อรักษาชีวิตลูกชายไว้ให้รอดจากความอิจฉาของผู้ใหญ่ที่ตนได้เรียกว่าสามี